สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนกิติครับผมเพจ Facebook กิติคนคำนวณครับกับ YouTube Channel กิติคนคำนวณ TV เนาะ คลิปนี้แนวทางฮานอยครับเป็นฮานอยวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ครับพี่น้อง ตามนี้เลยครับตามหน้าจอเลยนะครับ ช่วงหลังๆมานี่ผมไม่ได้สรุปผลงานเนาะหลังหวยออกนะครับสำหรับฮานอยผมบ่ บ่ค่อยสะดวก <laughs> เนาะ ก็เลยสรุปผลงานไปในตัวไปนํนะครับของหมู่บ้านวันที่สิบสองเนาะ ภาพอาจจะบ่ชัดเนาะมันอยู่ไกล ผลฮานอยนะครับแนวทางผมนี่เปรียบเทียบได้สะได้หานอยได้ครับพี่น้อง เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมคือผลฮานอยเมื่อวานครับผม ส่วนนี้คือแนวทางของวันที่สิบสามเนาะ เอ่อเมื่อวานนี่ผมให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเนาะหนึ่งกับสี่เด่นวิ่งรูดหนึ่งนะครับ กะเข่าสองตัวเน้นๆอยู่เด้นี่เห็นบ่นี่ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปกรีดเลยเนาะศูนย์ หนึ่งเฉพาะกิจครับ เอาง่ายๆถ้าอยากขี้คุยเนาะคนมาคุยก็แตกสามตัวกาชาดพร้อมเลยพี่น้อง สาม สอง สี่เมื่อวานนี่ เนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สามไงศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แนวทางเมื่อวานเนาะนี่ นะครับก็แตกสามตัวกาชาดเข้าชุดสองตัวล่างพร้อมนะครับจากเลขวิ่นห้าตัว แต่น้อยเฉพาะกิจกับเข้าสองตัวเน้นๆพร้อมนะครับ ตัวอื่นล่ะอันนี้ก็มาสามสองเลยเด้เมื่อวานนี่ปกตินะครับ ตัวรูดนะนะครับ สอง หนึ่ง บน วี ไอ พี หนึ่ง แปดล่าง วี ไอ พี ศูนย์ หนึ่ง เฉพาะกิจเน้นๆพร้อมนะครับ นี่คือเลข เลขรูดนะครับมาทั้งหมดสามต่อครับมาสองน้อยครับแต่ว่ามีสามต่ออันนี้บนล่างเนาะ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวเด่นเก้า ห้ากับเก้าครับผม ตัวเด่นห้ากับเก้า ส่วนวิ่งรูดวันนี้ให้เลขห้าครับ สองตัวเน้นๆกับ ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สามตัวเน้นๆสามชุดหก ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด ห้า เก้าครับพี่น้อง ตามนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับ ถ้าผู้ใดยังบ่กดติดตามยังบ่กดถูกใจเพจกิติคนคำนวณฝากด้วยนะครับพี่น้องบน YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะครับพร้อมกับกดรูปกระดิ่งนะครับ ตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดครับผมบน YouTube เนาะแล้วสิบ่พลาดทุกข้อมูลที่ผมอัปโหลดนะครับ ที่ผมโพสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเป็นโพสต์เป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ หรือถ้าโชคดีจากตัวเลขของกิตติคนคำนวณสามารถสนับสนุนนะครับ เป็นค่าน้ำค่ากาแฟได้ <laughs> นะครับผมช่องทางการสนับสนุนก็อยู่แคปชั่นด้านบนนะครับสำหรับ Facebook สำหรับ YouTube อยู่กล่องบรรยายใต้คลิปครับผม ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางเนาะก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆไปเลยนะครับ ตามนี้สิกลับพร้อมบนล่างพร้อมได้แห่งดีครับสำหรับ สำหรับสองตัวเนาะสามตัวบนนี่มันก็ได้แต่บนนะเนาะ เป็นไปได้ผมอยากให้หกกลับนะหรืออย่างน้อยๆให้ตรงโต๊ดพร้อมนะครับนะมันมีแค่สามชุดเอง ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้พี่น้อง เลขเด่นครับ หากับเก้านี่วิ่นกับเลขหาตัวห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เนาะ สิบชุดกลับแล้วเหลือสิบหกชุดครับเพราะว่าหกอ่าห้าห้า เก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าบ่ต้องกลับนะครับ สิบหกชุดบนล่างกับสามสิบสองชุดหรือนะครับ ถ้าเสื้อในเลขรูดผมก็เอาไปรูดเลยครับเนาะ รูดทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันจะเป็นสามสิบแปดชุดนะครับรูดแต่หนึ่งหกศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะเนาะ กลับพร้อมมันจะเป็นสิบเก้าชุดบนล่างสามสิบแปดชุด หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับพี่ครับ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้าบวกกับหากับเก้าที่วิ่นไปก่อนอันนี้เป็นยี่สิบห้าชุดครับบนล่างห้าสิบชุด หรือสิวิ่นเป็นเลขชุดสามตัวจากเลขหาตัวได้ทั้งหมดสิบชุดครับวิ่นแบบบ่เบิ่นบ่ตองมาหามเด้อ ผมแบ่งปันไปแล้วสามชุดอีกเจ็ดชุดที่เหลือพี่น้องเอาไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกัน ถูกแนวทางที่ผมแบ่งปันไปอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับ เนาะ กะมันหมานสุภูทุกคนครับพี่น้อง เอามาแบ่งปันกัน อย่างที่บอกไว้แนวทางผมอ่ะคำนวณมาจากน้อยปกติครับ หลักหน่วยบนมันยังเดินดีอยู่ครับพี่น้องก็ยังใส่สูตรเข้าไปถึงบางมือผมอาจจะจับเลขเด่นบ่ถูกครับแต่ว่าอีกสามตัวที่เหลือเนาะเลขเด่นเลขรูดผมบ่เข้าแต่ว่าสามตัวที่เหลือเนี่ย มันก็ยังติดเด่นอยู่ก็ยังใส่สูตรเดิมอยู่นะครับ ห้านะครับหก เจ็ด แปด เก้าแค่นี้แหละสูตรบ่มีอย่างไร นะครับบ่มีซับซ้อนถ้าอยากซับซ้อน มันก็ได้อยู่ <laughs> แต่ว่าสูตรแบบนี้มันยังเดินดีได้อยู่เพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้ไปก่อนพี่น้อง เจอกันในคลิปหวยเล่าครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ